สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาเหมานะคะ มีถังทองและอีโมยี่นะคะ เฟโลอีโมยี่ค่ะ หัวสีนะคะ
นี่ตัวนี้มาใหม่สวย
ชื่อ
Escobaria Chihuahuensis อืมนะ ได้ครั้งเดียว <laughs> ชื่อยากเหลือเกิน
หัวสีนะคะ
ยิ่งลูกค้านี่กลับไปบ้านน่าจะลืมหมดอ่ะ
ให้ดอก
ใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้เขียนเขียนในบินไปให้อยู่นะ ตัวนี้พี่ตัวหนามโหดๆหน่อย
ลูกค้านะคะ มาอุดหนุน ที่ร้านเรานะคะ
ลูกค้านี่จำไม่ค่อยได้
ตรงนี้จะเป็นไม้ราคา ห้าสิบบาทนะคะ ขนนกเหลืองกำลังให้ดอกนะคะ แมมชูแมนค่ะ ดอกมานะคะ ดอก สวยมากๆเลยค่ะ ไม้สายดอกนะคะ แมมชูแมนนะคะ แมมแม่เท่านะคะ กระถางละสองต้น ราคา ห้าสิบบาทนะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ มีหูมิกกี้เมาส์ คิตาต้านะคะ มีแมมดูไว้นะคะ แอดโคบาเลียนะคะ มีม้าลายค่ะ ไว้มาชมที่ร้านได้นะคะ ร้านอยู่ที่ตลาดนัดต้นไม้ หลังสวนสัตว์ลพบุรีนะคะ ชื่อร้าน My Ca tus ลพบุรีค่ะ มีไม้หลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกนะคะ ค่ะ มีอุปกรณ์การเพาะปลูกด้วยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ